สวัสดีครับ วันนี้เดินทางไปจันทบุรีครับ ไปซื้อต้นพันธุ์ทุเรียนครับ ก็ออกเดินทางตั้งแต่ตีห้าครับผม เพราะมันไกลครับผม ก็จะไปที่จังหวัดจันทบุรีครับ ไปที่ซื้อต้นพันธุ์ที่เอ่อแถวแถวอำเภอขลุงนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่นนทบุรีก็เดินทางอ่าไปที่ มอเตอร์เวย์ครับ มอเตอร์เวย์แล้วก็ไปทางถนนเส้นแกลงครับ แกลงก็จะทะลุไปที่ จันทร์ครับ จันทบุรีแล้วก็เลยจันทบุรีไปหน่อยนึงครับ ไปทางจังหวัดตากอะครับ ก็เคยไปซื้อครั้งนึงแล้วครับ ก็คือว่าทุเรียนเขาต้นแข็งแรงดีครับ ก็มาแนะนำครับว่า เกิดใครจะอยากปลูกที่ทำสวนใหม่ๆครับ จะได้ซื้อต้นพันธุ์ที่มัน อ่าราคาไม่แพงอะครับ แล้วก็ต้นก็แข็งแรงดีด้วยครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับว่าคือเจ้าของสวนนะครับเขาเป็นคือคุยต่อรองราคากันได้ครับ ก็ถ้าเราซื้อเยอะก็จะลดลงมาราคาก็จะลดลงมาครับ ก็ราคาส่งก็อีกแบบหนึ่งอย่างผมไปซื้อนี่คือเป็นราคาปลีกนะครับ ก็จะอีกแบบหนึ่ง ครับ คุยเขาใจดีครับคุยง่ายครับ ก็ไปสองรอบแล้วก็ ก็ยังรู้สึกว่าก็รู้สึกดีครับ ได้ต้นพันธุ์ที่ราคาไม่แพงครับ เพราะเราก็ ปลูกสวนใหม่ๆงบก็มีน้อยอยู่แล้ว <laughs> ครับผม วิดีโอหน่อย ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ก็ยังพูดไม่ค่อยเก่งครับ ก็เพิ่งลองทำ YouTube ครับผม ขอบคุณครับ ครับ แล้วก็ตำแหน่งที่อยู่ของสวนนะครับ ที่ที่ตั้งของสวนนี้ก็คือว่าผมจะให้ลัดลองไว้ที่หลังคลิปอะครับ จะปักหมุดไว้ครับ จับไปตามลัดลองก็คือว่าไปถูกสวนเลยครับ แน่นอน ครับ เพราะว่าผมไปนี่ก็คือว่าคือไปครั้งที่แล้วนี่เอ่อน้องเขยเขาจำไม่ค่อยได้ครับก็ไป สุ่มๆเอานิดนึงครับ
ตรงป้ายโรงเรียนขลุงใช่ไหม
ใช้ความจำเอาครับ
ขลุงวิทยาเหรอ
ก็จะอ้อมๆหน่อยครับ
นี่นี่ออกเลยเลยเลยนะเลย
แต่ถ้าใครสนใจซื้อต้นพันธุ์ที่ร้านเขาก็คือว่าท้ายคลิปครับก็จะมีร้านรองให้เลย
เลยนะ นี่เลยนะตัวหลังประมาณนี้
ครับ
อันนี้ก็ตรงอย่างเดียวมันต้องลึก
ครับมันมีเลี้ยวเลี้ยวซ้ายอยู่นะ
เข้าไปลึกไหม
ลึกเลยนะพี่
ลึกอยู่ ลึกอยู่เลย
วันยาว
ชื่อสวนของเขานะครับ ชื่อเอ่อ สัมฤทธิ์ เกษรพันธุ์ไม้ครับ
ข้างหน้านี้แยกแยกหน้านี้เลี้ยวซ้าย
ดู เธอก็เดาเก่งกันได้
เบอร์โทรก็จะอยู่ในคลิปนะครับ
โอ้มันมึนเนี่ยจริงๆแต่มันจำไม่คุ้นอยู่นะ
ก็โทรติดต่อไปได้เลยครับครับผม
นี่เลี้ยวซ้ายไปเลยนี่เนี่ยทางเนี้ยเนี่ยโค้งเนี่ยโค้ง
เออ เออใช่ตรง
โค้งโค้งตามไปเลยเออใช่โค้งไปเลยนั่นแหละ
โค้งซ้ายโค้งซ้าย
แล้วแกจะติดอยู่ร้านค้าไง เออ
เข้าไปประมาณกี่โล
ประมาณสักโลสองโลได้อยู่
สอง
ตรงนี้เหมือนมากเลยตรง เฮ้ย นี่นี่ซ้ายนี่ ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้าย ซ้ายนี่ซ้ายนี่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 
อ่าซ้ายนี่
เออ เราก็เก่งนะเราจำได้
เออมาได้มาถูกไหมวะ
อืมถูกได้ไงวะ
คุณคุณเลยนะ
คุณแล้วนี่ก็ตรงเลย
เธอจำได้ไหม
จำได้
ได้นี่ไง
อืม โอเค ถึงสวนแล้ว
ไปแล้วเข้าไปเลย
ไม่ไม่ใช่ก้าวข้างหน้าเลยนี่เลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะ ไม่ใช่ทางนี้ข้างหน้าเลยตรงถนนนะ
ซ้ายนู้นเหรอ
อืม มันสองกิโลป่ะ
ไม่ถึงสองกิโล
ครึ่งโลได้ไหม
โอ้เต็ง
มาสองกิโลได้อยู่มั้งอืม อ๋อ นี่มันทะลุเส้นไหนอีกเส้นนึงนี่
แต่มันมีหลายหลายหลายโรงนะ ไม่ห้าหกโรงอ่ะ
มีคนป่ะเนี่ย
อืมก็จะมีอยู่หรอ ไม่มีได้ไงเขาจะเปิดเขาไม่ขายเหรอ สวัสดีค่ะ
ครับ มาถึงสวนทุเรียนแล้วครับ ต้นพันธุ์ทุเรียน
เสียงเรา
นี่ครับ เดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะครับ
เห็นไหม เนี่ยคิดดูต้นดูคิด เนี่ย
มา อืม
ต้องเอาแบบนี้แล้วเราคิดพิษ เสียเล็กเสียน้อยเสียน้อยเสียหลาย
ก็
ไม่
อืมเดี๋ยว
เสีย
ไม่เอาเอาเอาใหญ่มากเกินก็ไม่ดี
ดูก่อน
อืมมึงก็มึงก็อีกแล้วใจมากก็ไม่ดี
เอาต้นประมาณนั้นแหละ
<laughs> รู้ไหมเนี่ยป้าป้ากันนะรู้ป้าก็ต้องทำแบบนี้เห็นไหมเนี่ย
อันนี้ก็จะเตรียมเพาะ
เราก็ไปกิน
นี่ นี่ ต้องไปที่บ้านเขาอะ
ต้องมารถไปเปล่า
ไปแล้วเนาะไกลอยู่
เอารถไปดิพี่
เนี่ย โอ้เขาขายได้เยอะเลยนะเนี่ยปะ
อืม
แตะก่อนเอียด
ไปไปหมดแล้วเนี่ย
เออแต่ก่อนเอียดเลยเนี่ย
ต้องไปบ้านเขาก่อน
เออ
พี่หนึ่งเข้าบ้านเขาก่อนพี่หนึ่งอยู่นี่เหรอ
เอออยู่นี่ก็ได้
เออไปไป
นี่
จะถ่าย
ไปไปไปด้วยกันดีกว่าพี่
ไม่เป็นไรอยู่นี่ก็ได้
ไม่เดี๋ยวเพื่อ
ไม่ไม่ได้อยู่สวนนู่นก็
เพื่อไปดูสวนนู้นไง
มี สวนนู่นก็มี
อ๋อ
มีหลายแปลง
อันนี้เขาเคยขายต้นเท่าไหร่แล้วเนี่ยเอ๊ะลองเทียบเนี่ยนะ
สองร้อยห้าสิบ
ลองเทียบเลย
อืม
ใช่
เอ๊ะลองยืนเนี่ยสองร้อยสิบ
สองร้อยห้าสิบอะไรที่หนูถามอ่ะ
นะ
ให้ผมเป็นพรีเซนเตอร์นะ
ใช่
อ่า
อืมอย่างนั้นคุ้มเลยอาทิตย์ไปสิบต้นประมาณร้อยต้นก็สองหมื่นห้าพอดีเป๊ะ
โอเค โอ้เอาไปก่อน เนี่ยเขาปลูกยังไม่จะตายเลย
เขาบอกงี้ก็ทิ้งงี้ไม่เห็นตายเลยผมก็ไปลงมาตายปุ๊บ
อืม
ไม่ถึงว่ามีสแลนก็ถือว่ารอดนั่นเนี่ยพี่
ถือใช่ถือว่ารอดนะ
อืม
อืม
สแลนอะไรมันจะคุมอะไรหนูถามพี่สแลน
นี่ต้นอะไรกันเนี่ย
ทั้งมังคุด
มังคุดงามดีใช่เนาะ
อืม อืม
ใช่เป็นที่นี่นะ
ใช่
เออ
คุยเล่น
โหมาขนาดนี้ยังจำไม่ <laughs> ว่าถึงหน้าสวนก็เหรอ
เนี่ยก็ผมทำอย่างนี้อยู่ไปไหนอยู่
เดี๋ยวก็ถ่าย YouTube ถ่ายนี่แล้วนะจะดูข้อมูลก่อนแป๊บนึง
ที่จริงเนี่ยมันต้องมีคนปลูกสวนอยู่นะ
เนี่ยอยากได้ต้นอยากได้ต้นนี้เนี่ยถ้าอยากได้อยากได้ต้นนี้ไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวนะ ไปโทรหาดีกว่า
ใครคุยซักวะ
รถรถ
เอ๊ะมีหมาแล้วที่ระวังนะ
อ๋อ
ศูนย์แปด เก้า แปด
เนี่ยอยากได้ต้นนี้เลย
นี่ต้นละแปดสิบครับอะไรอ่ะ
อืม โอ้ย เยอะมาก
แปดสิบ
นี่กู
นี่ นี่
มันมีร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบ
นี่ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท เดี๋ยวดูนี่ นี่นี่ต้นละเท่าไหร่ น้องนี่ร้อยห้าสิบใช่ไหม น้องนี่ร้อยห้าสิบใช่ไหม นี่ร้อยห้าสิบ นี่ร้อยห้าสิบครับ อันนี้ร้อยหนึ่งใช่ไหม อันนี้ต้นละร้อย ต้นละร้อยจะเป็นกิ่งกระโดงครับ อันนี้ เอกบอกครับ ครับนี่เป็นชื่อร้านครับกับเบอร์โทรครับ
ใส่ปุ๋ยนะนู่นที่เรามาสาว
นี่ครับอีกแปลงหนึ่งของเขาครับ
ที่ใส่ใส่เยอะ
เจ้านี้เจ้าใหญ่มาก น่าจะมีเป็นล้านล้านต้น
มือระดับเรา
สามแปลง
สวยกว่าสวยลุงเลือกสวยเลยนะเนี่ย
อืม
นี่วันนั้นขายมีคนมาเอาไปเนี่ยไซส์ประมาณนี้เนี่ยตรงนี้ขายไปอยู่ห้าสิบบาทแต่มันสวยกว่านี้
ครับคนฟังว่าของแกด้วย
ครับ
อันนี้เป็นชะนี
พี่ ฝั่งตรงข้ามมันก็ใช่ใช่ไหมพี่
ใช่
โอ้โหสามที่
ที่เดียวกันนี่แหละเพียงแต่ว่าหมอนมันไม่มีแล้วมันจะเป็นพวกเบญจพรรณอ่ะ
ที่เดียวกันใช่ไหม
อ๋อเออว่าทำไมเมื่อกี้แกบอกว่า
ก้านยาวพวงอะไรพวกนี้
นู่นอีกแปลงหนึ่งครับอีกสวนหนึ่ง
มูซันมูซันกี่ถุงงวดนั้นเอาไปกี่ต้นสี่ห้าต้น เขาจะเป็นหน้าขายอีก
นี่ครับต้นละร้อยห้าสิบหมอนทอง
ลองมาดูช่วงถ้าจะเป็นในหน้าขายพูดถึงว่าเอาไปส่งนะหน้าฝน
อ่ะน้อง ครับ
หัว
ครับ
นี่ค่ะ
ฝนมาดูเลย
สูงประมาณอ่า
ต้องหัวนะร้อยห้าสิบบาท
สูงประมาณร้อยห้าสิบเนาะร้อยห้าสิบเซนได้อยู่
ใช่ ร้อยห้าสิบเซนเพราะว่าหนูหนูอันนี้สูงกว่าหนูไหม
อืม อืม
อันหนูร้อยห้าสิบ
อืมโอเค
โอเค
นี่ก็อีกสวนหนึ่งครับ
ราคาหน้าสวนนะคะ
นี่แปลงหนึ่ง
ไปแล้วเด้อ
ครับ
โอ้ยเราที่
อยู่ตรงข้ามกันครับ นี่ครับร้านใหญ่ ด้านข้างอีกนะครับนะ ที่เห็นมีอยู่สี่แปลงครับที่เห็นตอนนี้ อยู่ที่จังหวัดจันทร์ครับ นี่ครับเอาเอาต้นทุเรียนลงแล้ว นี่คือ ต้นละร้อยห้าสิบครับราคาหน้าสวน ก็คือนี่คือเป็นราคาขายปลีกนะครับไม่ใช่ขายส่งถ้าขายส่งก็จะถูกกว่านี้ นี่ก็คือคิดราคาปลีกขายปลีกมา อันนี้ ก็มาสรุปไปฟังอีกทีครับ นี้กิ่งกระโดงครับก็ขายอันนี้ก็ต้นละร้อย ครับ ส่วนต้นละแปดสิบ แปดสิบก็โตเหมือนกันครับมันก็แล้วแต่ไซส์นี่แปดสิบเป็นกิ่งข้าง แบบนี้ ถ้าไซส์เล็กสุดแปดสิบที่เขาให้มา นี่ครับเล็กสุดแปดสิบ ที่เขาให้มา แปดสิบเล็กสุดแต่ ไซส์ทั่วไปก็ประมาณนี้ครับที่เขาให้มา ก็เท่าต้นละร้อยครับแต่ว่ากิ่งกระโดงเขาเขาขาย ร้อยหนึ่ง เดี๋ยวจะให้มาดูนะครับว่ายังไง แล้วมันจะกด นี่นะครับที่เอาลงมา ทั้งหมดก็สองร้อยต้นครับที่ผมไปซื้อมาวันนี้ เอามาพักไว้ที่นนทบุรีก่อนครับก็จะเอาขนกลับเพชรบูรณ์วันที่สี่ครับ ต้นก็ประมาณนี้เลยอย่างนี้เลย นี่นะครับ สูงแค่อกอะครับอาจจะเมตรกว่าๆนี่ครับ แบบนี้เลย ต้นแข็งแรงดีมากครับ นี่ครับแปดสิบ นี่ครับ ให้ดูขนาดของต้นนะครับต้นละแปดสิบลำต้นจะเป็นขนาดไหนเปรียบเทียบกับมือ นี่ก็คือถุงเบอร์เบอร์เก้านะครับ ถุงที่ที่เขาชำมาเบอร์เก้า ลำต้นก็ขนาดนี้นะครับ ต้นละร้อย ก็เท่านี้ ต้นละร้อยก็เท่านี้ครับ ต้นละร้อยห้าสิบก็ใกล้เคียงกันครับแต่ว่าต้นต้นเขาจะสูงทรงสวยกว่าเป็นกิ่งกระโดง ครับ ก็ถ้าใครสนใจครับก็คือว่าเราต้องการปลูกทุเรียนอ่ะแบบทำสวนใหม่ครับก็ผมก็ขอแนะนำ ก็ราคาไม่แพงครับผมก็ไปซื้อที่นี่มาสองรอบแล้ว มีให้เลือกเยอะครับ ครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับครับสวัสดีครับ